สวัสดีครับ ผม Bank haruki นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ วันนี้ผมมางาน Brew Asia นะครับ หรือก็คือเดิมชื่องานว่า ซีบูนะครับ ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกปี ก็จะรวบรวมเทคโนโลยีการผลิต หรือว่า Innovation ใหม่ๆ ของวงการ Craftbeer นะครับใน Southeast Asia ทีนี้ในส่วนของปีนี้นะครับจัดกันที่โฮจิมินห์ที่เวียดนามนะครับ วันนี้นะครับผู้ร่วมทางของผมนะครับทาดา พี่บอย Born to Beer นะครับ เป็นพี่ชายสุดใจดีครับ วันนี้เราพักกันที่ Airbnb นะครับ ก็อาศัยพี่บอยกับพี่นุ้ยนี่แหละเป็นคนหาที่พักให้นะครับ ที่พักอลังการงานสร้างมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมกับพี่บอยขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับ เพราะเพิ่งมาถึงแล้วตอนนี้เขาจะมีงาน welcome นะครับที่ร้าน East West Building นะครับ ตอนนี้เราก็สายแล้วแหละ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวขอเก็บของแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านนั้นเลยครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าที่พักของเรานะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะ6:30ประมาณนี้
ตอนนี้6:51แล้ว
6:51
6:51รอแก๊ปมารับอยู่
เราแก้มาแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ผมกับพี่บอยนะครับ ก็มาถึงงานของ Brew Asia ที่เป็นปาร์ตี้ต้อนรับแล้วนะครับ
แล้ว
ของจัดหน้าจัดโดยเฟอร์เมนติส
เรามาสายแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน โอ้คึกคักมาก
นี่เราเจอคุณมิ้นก่อนเลย นี่เจอคุณมิ้นก่อนเลย สวัสดี thank you อันนี้ปะ เราได้แก้วมาแล้วเราได้แก้วมาแล้ว <laughs> เย้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในงานนะครับ งานมีความคึกคักแล้วก็สนุกสนานมากเลยนะ มีเครื่องดื่มเย็นๆให้เติมได้เรื่อยๆนะครับ คืออยากกดตัวไหนนะครับ ก็สามารถกดได้เลย ก็จะมีชื่อเบียร์ให้ใส่เบียร์ให้ กดดื่ม
They've been wonderful supporters of the show, They've helped to support tonight's welcome reception. So thank you very much. I always forget that my fantastic
สวัสดีครับเย้ เจอพี่ติ๋วมาเย้ เสียงแก้ว สวัสดีครับสวัสดีแก้วครับสวัสดีแก้วครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับผม
ก็สนุกสนานมากเลย มีเครื่องดื่มให้เลือกกินหลายตัวมากเลยนะครับ
โอเค
ก็วันนี้ก็ happy มากๆกับพี่บอยนะครับ
happy ก็เหมือนเป็นแบบเปิดปุ่มรับรถนะ
ออเดิร์ฟสำหรับวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะมีอะไรให้เราได้ลองกันเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เฮ้ยเข้าทางนี้แบงค์
แล้วเลยใช่ไหม
เลย
อ๋อ
แบงค์น่าจะเมาแล้วล่ะ ไอ้กี่ตัว
เฮ้ยลาเกอร์เมกาลอง
คิดไม่ผิดจริงมาก็
เฮ้ย
ตัวนี้
ปิด
หยิบมา
ตัวนี้เราไม่เคยลองกันนะครับลองดูคิดว่าพวกเราน่าจะได้เบียร์ที่เราไม่เคยกินกัน6ตัวเราจะลองกลับไปกินที่พักกัน <laughs> ย่า ใช่ครับเย่ อันนี้อะไรนะพี่
หืม
อันนี้อะไรนะ
เนี่ย พรีเมียมเบียร์บุกเมาแล้วครับ
กินอะไรก็ได้ครับ
เมื่อกี้มาร้านข้างหน้าที่เราจะกินก็ปิดสภาพคนเมา
เฮ้ยรายการไปด้วย กินกันต่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจากว่าห้องเราดีมากมีเหมือน
ใช่จริงๆห้องนี้ถือว่าเหนือความคาดหมายมากๆครับเพราะว่าตอนแรกรู้แหละว่ามี2ห้องแต่ไม่คิดว่ามันจะมีพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ด้วยคือมันดูดีมากๆจริงคนละเท่าไหร่เอง
โคตรดี 3 คืน 4,000 กว่าบาทคนละ
ใช่ไหม
2,000 หน่อยๆ
ตกคืน
ถ้าตกคืนประมาณ 1,000 กว่าบาท
คือละพันกว่าบาท
แต่หารสอง
ได้ขนาดเนี้ยที่แบบเรามีพื้นที่ส่วนกลางมีสเปซมานั่งดื่มกันมีห้องนอนมีพื้นที่นั่งเล่น
เนี่ย
ดีมากๆจริง
นี่
ไม่ได้เป็นมินิบาร์นะเป็นตู้เย็นบ้านเลยตู้เย็นบ้าน
นี่ครัวไม่ได้มีแต่ครัวนะครับกระทะก็มีนะครับหม้อก็มี
มีหม้อไหกะละมังครบเลย
นี่สามารถต้มเบียร์4 ลิตรได้เลยนะครับเนี่ย
ยับ
<laughs> มีเตาไฟฟ้าด้วยหม้อหุงข้าวก็มี
ได้เลย
ไมโครเวฟก็มีอ่ะ
ไมโครเวฟก็มี
นี่กระติกน้ำร้อน ซิงค์ล้างจาน
ล้างจานซักผ้าด้วย
นี่เยี่ยมีเครื่องซักผ้าด้วย
คุ้มค่ามากราคานี้มีที่ไหน
นี่นะวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรากินอะไรกันสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะครับโอเคพรุ่งนี้เจอกันที่งาน Brew Asia
ครับผมใช่พรุ่งนี้เจอที่ Brew Asia ครับชวนแก้วพี่บอยนะครับ
อ๋อ โอเคเจอกันพรุ่งนี้
เย้
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับ
โอเคครับ และนี่ก็คือเช้าวันที่ 1 นะครับ เราก็เดินจากที่พักไปที่ gym center ได้เลยนะครับ ไม่ไกลไม่ไกล ระหว่างทางก็มีอะไรเดี๋ยวเราก็หาอะไรกินเล็กๆน้อยๆกันนะครับ <laughs> อันนี้มันเป็นถนนเล็กๆในการข้ามฝึกไว้ก่อน <laughs> นี่เรามาหากินอะไรร้านแถวนี้กันก่อนนะครับ มื้อเช้าเราก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ local local โอเค เราก็เดินมาถึงงานกันแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะถึง gym center อยู่ข้างหน้าแล้ว นี่ถึงแล้ว gym center นะครับ นี่ โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่กันในงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงลงทะเบียนเข้างานเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เขาจะเปิดโรงเบียร์ที่เชียงใหม่
อ๋อ ที่บอกว่าเชียงใหม่จะมีโรงเบียร์พี่อู๊ดนะครับ พี่จิ๋วแล้วก็พี่ไซมอนนะครับ อนาคตโรงเบียร์เชียงใหม่ต้องมาแน่นอนนะครับ
แน่นอน
เอ
มันเป็นงานของเขาเรียกว่า exhibition สำหรับคนในอุตสาหกรรม Craftbeer และเบียร์ปกติในเอเชียครับ ปีนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนงานเป็นชื่อ Brew Asia ก่อนนี้เขาชื่อว่า Sea Brew Sea Brew คือตอนแรกคือมีแค่ 10 ประเทศนะใน Southeast Asia แต่ปีนี้เจ้าของงานคือชาวเขาอยากจะขยายใหญ่ขึ้น เพราะว่า community เราใหญ่ขึ้น คือมันเริ่มมีตั้งแต่ว่ามันมีคนนอก Southeast Asia ส่งเบียร์เข้ามาประกวดในรายการที่เขาจัด ดังนั้นคือเขาก็เดินทางสร้าง community เนอะ เพราะว่ากระแสเบียร์ปัจจุบันน่ะมันไม่ได้กลับมาอยู่ในฝั่งอเมริกาแล้ว อเมริกามัน oversupply จนมันเริ่มจะไม่โตกันแล้ว แต่ว่าพอมันกลับมาที่เมืองไทยหรือในโซนเอเชีย มันเริ่มบูมมาทีละโซนของโลก อเมริกาเป็นคนตั้งคำว่า Craftbeer เนาะ จากนั้นต่อมาคือก็มาในโซนเอเชียที่เขาแก้กฎหมายก่อน ล่าสุดญี่ปุ่นมี 700 brewery แล้ว อเมริกาปัจจุบันน่ะมี 9,500 แล้ว ประชากร 300 กว่าล้านมันมี 9,500 brewery คือมัน oversupply ไปนานมาก แต่ก็มีโรงที่ตายไปนะ แล้วก็มีโรงที่เกิดใหม่ ตัวเลขมันโตขึ้นน่ะ2ปีก่อนมี 8,000 ช่วงโควิดมาเพิ่มอีก 1,500 งานนี้จริงๆ ข้อดีคือมันได้เจอคนได้เจอซัพพลายเออร์เรื่องเบียร์เนาะซึ่งบางทีในเมืองไทยมันหายาก มันมี technical session ที่คนที่ชอบทำเบียร์ไม่ว่าจะเป็น homebrew หรือว่าเป็น commercial อ่ะมันได้ประโยชน์แน่นอน หลาย speaker ในงานนี้อย่างวันนี้ที่ผมเห็นนะคือเขาจะพูดเรื่อง branding กับอีกอันนึงผมแอบได้ยินมาว่าวันนี้ Fermentis จะเปิดตัวยีสต์ Weizen ตัวใหม่ ซึ่งผมว่าก็น่าสนใจเนอะมันจะมี Scott Janis มาพูดเรื่อง hop คนนี้ผมว่าเป็นศาสตราจารย์ด้าน hop โลกใหม่เลย เพราะว่าหนังสือเขาโคตรดี The New IPA ครับ ตอนบ่ายห้องหนึ่งเขาจะพูดเรื่อง SWOT analysis ผมว่าถ้าเกิดว่าคนในวงการเบียร์อยากจะทำอยู่ในธุรกิจนี้มาเหอะจัดปีละครั้งเขาจัด rotate กันไป ปีที่แล้วจัดที่เมืองไทยนะปีนี้เขาจัดที่เวียดนามเขาเชิญคนมาได้เยอะจริงๆสกอตเจนิสอย่างที่บอกได้มาจากอเมริกา ปีที่แล้วเขาเชิญเจ้าพ่อแห่งวงการ Craftbeer มา ผมดีใจมากเลยเจอประมาณนั้น
So we're looking forward to seeing amazing knowledge which they've acquired over the years.
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถ test เบียร์ได้นะครับ ตามบูธต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวอย่างเบียร์ให้เรา test
เพิ่งกินไปป๋องเดียวไงครับให้ของเข้ามา
เย้ Space ครับตัวใหม่นะครับนี่ เราก็จะสามารถเลือกเบียร์ test ได้นะครับ Thank you งานปีนี้คนก็เยอะมากเหมือนเช่นเคยเลยนะครับ ก็ คนเนี่ยเยอะแยะเลย เยอะหมดเลย แล้วก็ตรงที่มีเบียร์ให้ test เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษ <laughs> ตามธรรมชาติ แล้วเราก็เจอพี่ตูนกับพี่บะหมี่นะครับฮอลลี่
หน้าตาเหมือนกล้องน้องบอยเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ซื้อตามพี่บอยเลยตอนนี้นะครับ Fermentis ก็เปิดตัวยีสต์ตัวใหม่นะครับ เป็นยีสต์ Weizen ตัวใหม่ ตามคุณมิ้นไปนะครับ คุณมิ้นตามมาให้ไปฟัง โอ้
เชิญข้างหน้าเลยค่ะ เพราะว่าจะมีแบบให้ testing ด้วย
โอเค
So in this presentation, first, the objectives and characteristics.
ภายในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เราเลือกเรียนได้มากมายหลายหัวข้อเลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการชิม และตัดสินเบียร์นะครับ โดยเขาจะมีตัวอย่างเบียร์มาให้เรา 3 ตัวนะครับ เพื่อฝึกให้เราลองดม ชิมเบียร์ และให้เราอธิบายว่าได้กลิ่นรสสัมผัสอะไรในเบียร์ในแต่ละตัว พอเขียนเสร็จครบทุกคนแล้ว เขาก็จะเฉลยให้เราฟังว่าเบียร์ในแต่ละตัวเนี่ยมีกลิ่นรสยังไงบ้างครับผม
เจอพี่ตั๊กจ้าเย้ ตอนนี้เราพักกินข้าวนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นี่ เป็นข้าวบุฟเฟ่ต์นะครับนี่ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลายอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะตรงนี้
เจอที่เบลโก้
เจอที่เบลโก้นะไปปะ
ไปไปไปเจอกัน
เดี๋ยวจิมเบียร์เสร็จไปหาหอยกิน
หาหอย หอยอะไร
โอเคครับสำหรับงาน conference วันแรกนะครับ ก็จบไปด้วยดีนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นี่อยู่ที่บอยเย่พวกเรากำลังเดินกลับที่พักกันก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีปาร์ตี้กันต่อที่ร้านเบลโก้ครับเบียร์เบลเยียมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เบลโก้เลยแล้วกัน เย้ โอเคครับ ตอนนี้ผมกับพี่บอยเลือกที่จะเดินไปที่เบลโก้นะครับกะว่าจะเดินเล่นแบบว่าชิลๆริมแม่น้ำสวยๆ แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่ารถเนี่ยติดมากนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์เป็นล้านเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะขึ้นบนฟุตบาทด้วยนะครับเนี่ย สุดยอดครับ
ตอนนี้เรามาถึงหน้าเบลโก้แล้วนะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่าเบลโก้มีหลายสาขาครับ <laughs> เรามาผิดสาขาครับผมอันนี้เป็นเบลโก้ที่เรามา ซึ่งเมื่อกี้เข้าไปถามเขาแล้วไม่ใช่นะครับ ไหนๆก็หลงมาแล้วนะครับจะให้ดูบรรยากาศแถวนี้หน่อย ก็จะเป็นย่านกินดื่มเนาะ ได้แก๊ปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับเบลโก้สาขาที่เราไม่ได้ตั้งใจมา
โอเคครับในที่สุดพวกเราก็ถึงที่เบลโก้แล้ว
ถึงแล้ว
เป็นสาขา2โอเค งานนี้เข้าฟรี แต่ว่าต้องซื้อคูปอง นี่เป็น ticket Thank you เอ้ยเป็นการชนขวดที่พากันถ่ายด้วยนะ มีคนนั่งไหมครับ
เนี่ยครับมันก็จะมีพาร์ทเดเซเว่นบริดจแล้วก็พาเจอร์สี่อยู่ใกล้ๆ
เย้ ตอนนี้เราออกมาจากร้านแล้วนะครับ เรากำลังจะไปกินบั๋นหมี่กันต่อ โดยคนที่พาไปกินบั๋นหมี่ก็คือพี่การนั่นเอง และนี่ก็คือบั๋นหมี่ เย้
เตรียมตัวไปจองโต๊ะเลย เดี๋ยวหยิบไปให้
โอเคครับ วันนี้เราก็กลับถึงห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าในถุงที่เราได้มาที่เขาแจกให้ในงานวันนี้นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนี่มีแก้วนะครับ มีแก้วงานซีบูให้นะครับ สวยงามเลย มีสมุดโน้ตให้นะครับ คู่มือในงานนะครับประวัติต่างๆ สปอนเซอร์นะครับ แล้วก็มีแผนผังในงานเรียบร้อยเลยนะครับ ใครอยากไปบูธไหนก็ดูนี่เป็น guideline ได้นะครับ มีตารางเรียนให้ด้วยนะครับ นี่ดูว่าเราสนใจเรียนเรื่องไหนห้องไหนนะครับ ก็สามารถเลือกห้องเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีปากกาโอเค อันนี้น่าเป็นคล้ายๆกับไอตัว spatula นะครับที่ไว้ทำอาหาร อาจจะไว้เขี่ย hop ก็ได้นะ ก็เท่านี้นะครับสำหรับถุงนี้สำหรับคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม เย้ สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นวันที่ 2 ของงาน Brew Asia นะครับ ได้ทำการลงทะเบียนเข้ามาอีกรอบหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือกาแฟพี่บอย
20 บาท
น่ารักมาก 20 บาทนะครับช็อตหนึ่ง เป็นร้านกาแฟ local ครับ แล้วเขาก็ชงร้อนๆ
ใส่แก้วแบบ
ใส่แก้วพลาสติกมา อันนี้เป็นพวก hop oil นะครับ ขวดหนึ่งสามารถใช้ได้100 ลิตรเลย
I will watch all the video.
กำลังจีบให้ได้ subscribe เพิ่มสักหนึ่งอัน
<laughs> More subscribe ไหม
อันนี้ hop สามารถหยิบได้เลยนะครับ มี hop แจกหมดเลย
จมูกหายแล้ว
พี่แจ็คคัมเบ .com นะครับเย้ พี่จอยบ้านบางกอกนะครับนี่ พี่การเจอเพื่อนๆตลอดทางนะครับ วันที่2นะครับก็คนเยอะเช่นเคยเลยนะครับคึกคักกันเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยเผลอๆยิ่งกว่าเมื่อวานด้วยนะเพราะว่าวันนี้มีคนมาเสริมทัพเยอะขึ้นนะครับอยู่กันกลุ่มใหญ่เลยครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาให้เวลาเราออกมาเดินเล่นข้างนอกนะครับเพราะว่าตอนนี้ห้องใหญ่อ่ะจะมีการเคลียร์ห้องแล้วก็แบ่งเป็นห้อง A กับห้อง B ใครสนใจหัวข้อไหนเนี่ยก็สามารถเลือกห้องเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้เราก็สามารถเดินชมเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าเดินชมพวกซัพพลายเออร์ได้นะครับแล้วก็มีนี่เครื่องดื่มเย็นๆให้เลือกดื่มได้ด้วยนะครับมีให้เลือกได้อันนี้เป็นแค่ร้านเดียวนะมีตั้งหลายร้านเลยนะครับเดินเพลินๆเดินเพลินๆไปนะครับ อันนี้เป็นบูธเฟอร์เมนติส ใหญ่มากเป็น gold sponsor ของงานนี้นะครับ พี่หนึ่งสวัสดีครับ พี่หนึ่ง AB Biotech นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกบูธหนึ่งที่เป็น gold sponsor เช่นกันนะครับนี่มีเบียร์ให้เต็มเลยเหมือนกัน ในส่วนของภาคบ่ายนะครับผมเลือกเข้ามาเรียนการนับจำนวนเซลล์ยีสต์กับคุณคริสไวท์ซึ่งเป็นเจ้าของไวท์แลบด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเวิร์กช็อปที่นำ malt extract มาหยดใส่ในเบียร์ลาเกอร์ทั่วไปให้กลายเป็นเบียร์ที่มีกลิ่นรสและสีที่เปลี่ยนไปได้นะครับโดยจะเพิ่มความคาราเมลหรือความคั่วเข้มในเบียร์ได้ด้วยนะครับ และก็มี malt extract ที่ผสมกับโซดาและเป็นเบียร์ 0% ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่สนุกสนานมากเลยครับผม
พอเรามาอีกทีนะครับตอนนี้ tap เบียร์ได้เปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับนี่ตัวนี้เป็น Mango Hazy IPA นะครับและนี่ก็คืองานประกาศผลรางวัลของ Asia Championship 2023 นะครับ ทุกคนในที่นี้ก็กำลังรอผลของตัวเองกันอยู่นะครับเต็มไปด้วยความคึกคักมากมายเลยนะครับ เบียร์ที่ส่งประกวดเนี่ยก็มีความหลากหลายสไตล์แล้วก็มีหลายประเทศเลยนะครับดูว่าใครจะได้รางวัลกัน
I think there's a few little familiar faces there. There's Patrick from East West, and then we have Mint.
สำหรับผลงานเข้าประกวดในปีนี้ก็จะมีเป็นเบียร์ทั้งหมด 640 ตัว และไซเดอร์อีก 30 ตัวครับผม
นี่พี่ตูนแซนพอร์ตนะครับก็ส่งไปด้วยเช่นกันนี่ส่งเบียร์ไป4ตัวเลยวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเนี่ย ใช่ครับ ตอนแรกก็จะส่งแค่ตัวเดียว แต่เขาบอกว่าถ้าส่งสี่ตัวจะได้เข้าชิงแบบ Brewery Champion อะไรเงี้ย
Okay, everybody, if you can take your this year's Asia Beer Championships award presentation.
ก็เลยว่าเอองั้นส่งเพิ่มก็ได้วะอะไรเงี้ย
ขอให้ได้ขอให้โดนครับพี่
I would like to.
เย้เย้
Baby, Hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the glow that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
เฮ้ย โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในงานประกาศผลรางวัล Asia Beer Championship 2023 สำหรับปีนี้นะครับ คนไทยเราก็คว้าเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดงได้ครบถ้วนเลยนะครับ และเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการไปเก็บของที่ห้องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งาน After Party ของงาน Brew Asia 2023 ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ และตอนนี้เรากำลังจะไป After Party นะครับ โดยนั่งรถบัสอันนี้แหละ เราก็ได้แลกบัตรนะครับ เป็นสายรัดสีแดงมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับการเข้างาน After Party นะครับ
ไปดูมวยปล้ำกัน
<laughs> ดูมวยปล้ำพาพี่บอยไปดูมวยปล้ำนะครับ คุณนิมครับเริ่มแล้วเริ่มเร็วมากๆและนี่ก็คือเวทีมวยปล้ำในค่ำคืนนี้นั่นเองโอ้ยตื่นเต้นอยากดูมวยปล้ำสดมาตั้งนานแล้ว VPW เวียดนาม Pro Wrestling นะครับ ตรงนี้เป็นโซนดนตรีสดนะมีดนตรีสดตรงนี้แล้วก็มีมวยปล้ำอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นก็จะมีเป็น Craftbeer รอบๆเลยนะครับ โคตรเท่ มีท้ารอมนักเทด้วย นี่ เป็นเบียร์ Discovery American Pale Ale ของพี่การนะครับ แล้วก็มี Event Horizon Stout เชียร์ เราบอกให้เขาว่าให้กดครึ่งแก้วให้ใช่ไหม เราจะได้เต็มแก้วตลอดเลยไม่รู้ทำไม เขาน่าจะบอกว่ากดเต็มแก้วจนชินแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ดีแหละ เราก็กินได้ ไปเลย
Now, my friends, welcome to Brew Asia After Party, hosted by Heart of Darkness!
เย้ อ๋อเปิดอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นฝ่ายธรรมะนะ ดูจากการที่ต้อนรับแฟนๆตบมืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันจะแค่เก๊ก เอ้ย เอ้ย เด้งเชือกมีมากกระแทก เอาเด้งเชือกมากระโดดครับปึ๊บกระโดดข้ามกระโดด kick drop kick กระโดดปั๊มหนึ่งที เตะโน เสียงทั้งอย่างดัง suplex ตบตบ ไม่เอา
ไม่นั้นรู้อะ
มันเป็น pattern นี่ one two three four five six seven eight nine เอ้ย เวียงมากกระแทก turnbuckle clothesline วืดเตะก้านคอไปหนึ่งที ขึ้น turnbuckle อ๋อเอ้ย จับล็อกมัดคอ one two 6 4 9 6 4 9 6 4 9โอ้โห เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย superkick อ้าวจับใส่ท่าไม่ตายแล้ว ใส่อะไร โอ้ one two three no จับลงไปสแลม
ตอนนี้พวกเราออกมาจากงาน Brew Asia After Party แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาหาอะไรกินกันที่ร้านซีฟู้ด
วันนี้มา Brew Asia 2023 นะครับ ที่โฮจิมินห์เวียดนามครับ วันนี้ได้ 2 เหรียญทอง เหรียญทองแรกได้จากตัว Hoppy Wheat แสนสุขประเภท Modern Wheat อีกตัวหนึ่งก็ได้ก็เป็น Belgian Tripel ครับ ชื่อสามมุก ก็เป็น 2 ทองของประเทศไทยปีนี้แล้วกันครับ ก็ดีใจมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็ต้องขอบคุณ brewer ไทยทุกคน แล้วก็เพื่อน ๆ ทีมงานทุกคนที่มาร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นพี่การสเปซคาร์บนะครับ น้องมิ้นครับคอมมานแนนบอย Born to Beer นะครับจอย นะครับคุณจอยคุณจอยฝั่งนี้ก็เป็นตักตี้ นำเข้า hop Global Hop นะครับพี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนหน่อย แล้วก็คุณแจ็คครับ ทำเบียร์คุณแบงค์ครับ Haruki ครับ แล้วก็บะหมี่กุบบีครับพี่การครับ ฝั่งนี้คุณมิ้น คุณมิ้นไปแล้วหวังว่าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเจอกันที่ซีบูปี 2024 ครับ ที่สิงคโปร์ก็คาดว่าคนไทยแล้วส่งเบียร์มากขึ้นยังไงก็ปีหน้าเจอกันครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องซ้อมระดับนี้ไม่ต้องซ้อม
อ่ะทางนี้กันทางนี้กัน โอเล เชียร์
โอเคครับ ก็ทริปนี้สรุปก็เรามาเวียดนามกันทั้งหมด 3 คืนเนาะ
3 คืน
ตอนนี้วันนี้เราจะเดินทางกลับแล้ว แต่ว่ารอเวลาไปสนามบินอยู่
อ่า ใช่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงหน่อยๆ
เครื่องเราออกบ่าย
อ่า
3ก็พอมีเวลาที่จะมานั่งเก็บตกเครื่องดื่มที่เราได้มาจากงาน
อ่า ใช่แล้วก็เราก็ยังดื่มไม่หมดก็เลยมาดื่มวันนี้กันนะครับ
สรุปเรื่องงานเนาะที่มาก็เป็นงานระดับแบบ
ครับพี่
international ก็ว่าได้เนาะแม้จะใช้ชื่อว่า
อ่า
Brew Asia แต่ว่าคนที่ในงานเนี่ย
อ่า ก็มาจากโซนยุโรปมาจากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ใช่ใช่มาจากเยอรมันมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยชาวต่างชาติที่เป็นโซนยุโรปอะเยอะมากๆนะครับผม
ถ้าตั้งแต่เข้างานก็จะมีพวกinnovation เนาะหรือว่าพวกอุปกรณ์หรือว่า equipment ต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับวงการ Craftbeer ไม่ว่าจะเป็น homebrew จนถึง brewery เลย หรือแบบพวก hop เงี้ยถ้าอยากสนใจเป็น hop oil กลิ่น flavor ก็มีให้หมดเลย
คือในงานเนี่ย hop แจกกันกระจายเลย homebrew มาเนี่ยน่าจะได้ hop ไปใช้กันไป
เรียกว่าฟรีอ่ะ
ฟรีคือเอาไป
คือแบบว่าเขาแจกแบบเขาไม่กักเลยอ่ะ
ทดลองใช้อะไรเงี้ยแบบจะหยิบเท่าไหร่ก็หยิบได้แต่พอดีเหมือนปีที่แล้วจัดที่ไทยเนาะ
ใช่ ใช่ครับปีที่แล้วจากที่ไทย
เสียดายเหมือนกันถ้าจัดที่ไทยนี่จะหอบ hop กลับบ้านไป
โอ้ปีที่แล้วผมก็เอากลับเยอะเหมือนกันพี่
ได้ข่าวว่าไปเป็นกระสอบเลยนะ
กระสอบเลยเหรอ ไม่เป็นซองเป็นซองเป็นซอง
เออ malt extract อะ ที่เอามาหยดใส่เบียร์ใช่ใช่
เอามาหยดใช่ไหมเอาโซดามาเทเอา malt extract มาเท
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ผสมผสมกันก็กลายเป็นเบียร์0%
ประมาณนั้น
แล้วมันคล้ายๆด้วยนะคล้ายๆกับเบียร์0%ที่แบบที่เคยซื้ออ่ะมันก็มีกลิ่นอายประมาณนั้นอ่ะ
อ่า แล้วก็ถ้าไปหยดใส่เบียร์เบียร์ที่เป็น base เบียร์ปกติลาเกอร์อะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเบียร์ที่มีความ malty มีกลิ่นคาราเมลมีกลิ่นอะไรกินขึ้นมา
มีกลิ่นอะไรเพิ่มขึ้นมา
เอออันนี้ก็แบบเป็นอะไรที่ใหม่ที่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
มันก็เหมือนเป็นของเล่นเพิ่มเติมเพื่อสร้างความหลากหลายในการดื่มมากขึ้น
เปลี่ยนเบียร์ธรรมดาให้เป็น Craftbeer อะไรเงี้ยนะ
คุ้นๆนะพี่คลิปนี้ <laughs> แปะไว้ก่อนเปลี่ยนเบียร์ธรรมดาเป็น
<laughs>
Craftbeer
ไปดูในช่อง Born to Beer ได้ทำไปแล้ว
<laughs>
สมัยคอแห้ง
เย่ขอแห้งครับขอแห้ง
ปีที่แล้วจัดที่ไทยนะครับปีนี้จัดที่เวียดนามโฮจิมินห์แล้วก็ปีหน้าจัดที่สิงคโปร์นะครับผม
ส่วนสำหรับงานนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่การสเปซคราฟมากเลยนะครับที่แบบเป็นสปอนเซอร์บัตรเข้างานให้กับพวกผม2คน
สปอนเซอร์ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ถ้าดูอยู่
<laughs> น่าจะดูนะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน Brew Asia 2023 นี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในงาน Brew Asia 2024 นะครับก็สามารถติดตามกันได้เมื่อกี้เราก็คร่าวๆมาแล้วว่าน่าจะที่สิงคโปร์
อืม
ก็สามารถวางแผนล่วงหน้ากันได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผมขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับมา
สวัสดีครับ วันนี้ได้ปิดกล้องกับพี่บอยเย้